สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้ยกช่องบ้านสวน Channel นะครับ พาพี่น้องมาชมสวนนะครับผมหลังจากฝนตกไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ดินชุ่มชื้นนะครับต้นไม้ดินเย็นแล้วนะครับต้นไม้ก็ สดชื่นขึ้นครับกำลังใหญ่กำลังงามครับพี่น้อง พาชมสวนผมนะครับ เฮ็ดไว้หนึ่งปีแล้วนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ เบิ่งงามๆครับผม เดี๋ยวพายางเบิ่งนะครับ พี่น้องท่านใดมารับชมเบิ่งอยู่นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ้านสวน Channel นะครับ พาเบิ่งครับกำลังสดชื่นต้นไม้กำลัง แทงยอดขึ้นนะครับเบิ่งครับ กำลังงามๆเลยครับเบิ่ง ถือแดดถือฝนกำลังดีนะครับช่วงนี้ งามๆครับเบิ่งภาพเบิ่งโซนฝั่งนี้ก่อนนะครับ ต้นมะขามนะครับนี่ หญ้ากำลังขึ้นนะครับถือน้ำมาฝนมา ต้นมะม่วงผมสูงแห้งแล้วครับ บาด ใหญ่เอาใหญ่เอาแป๊บเดียวเลยครับ ระยะเวลาแป๊บเดียวเองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยครับนี่ ยูมโฮมได้แล้วเป็นโฮมให้ได้แล้วครับนี่ โฮมบังโซลาร์เซลล์ผมแล้ว นะครับ โซลาร์เซลล์นี่ก็บ่ได้ใส่แล้วครับช่วงนี้ บ่ได้เปิดนะครับฝนตกดีหลายบ่ได้รดน้ำครับดินซุ่มดินซุ่มดีแห้งนะครับ ฝั่งนี้เป็นบักพร้าวเป็นบักม่วงไปนะครับผมพี่น้อง ปลูกแบบผสมผสานนะครับบักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ กับกล้วยน้ำว้า ปากช่องหาศูนย์นะครับนี่กำลังใหญ่เห็นบ่ครับนี่ กำลังใหญ่ขึ้น มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ปลูกไว้ ต้นย่างต้นบ่อนะครับ ตายไปก็หลายนะครับผม สระน้ำผมก็น้ำเริ่มขึ้นมาใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ใกล้จะเต็มแล้ว ตกอีกจักสองเทียนี่เต็มแน่นอนครับ หอดกระปอมมึง เพิ่นมาอาศัยอยู่ต้น ย่างเบิ่งครับย่างกลับมาเบิ่งทางพี่ครับ บ้านสวนมันก็เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับมาอยู่มาอาศัยแล้วนะครับมานอนแล้วนะครับพี่น้อง บ่มีไฟฟ้านะครับกับน้ำประปาบ่มีครับ ช่วงนี้ก็ต้มน้ำฝนใส่ไปก่อนครับพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดตามทุนเรามี เกษตรผสมผสานครับพี่น้อง มันบ่ได้สวยหรูคือพี่น้องวางแผนไว้นะครับมันก็เฮ็ดยากนะครับกว่าจะได้เป็นแบบนี้ได้นะครับ มันบ่ได้ปุ๊บปั๊บแล้วสวยเลย กว่าจะได้แบบนี้พี่น้อง ปีกว่าจะสองปีแล้วนะครับเฮ็ดอยู่นี่นะครับ ปลูกต้นไม้มาปีหนึ่งวางแผนถมดินก็อีก เกือบปีนะครับกว่าจะได้จั่งซี้ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ครับบรรยากาศร่มเย็นสบายเบิ่งครับลมมา ต้นผักขี้เหล็กบ้านเฮานะครับนี่ งามๆผักขี้เหล็กมีสองต้นนี่งามๆกว่าหมู่เลย สายยางผม ไปทะลากหดต้นไม้ผม ตอนนี้ก็บ่ได้หดแล้วก็ทันได้เก็บนะครับ เบิ่งหญ้าสิขึ้นได้บาดบ่รู้สิเอาจั่งใดน้อหญ้า แทงยอดขึ้นแล้วครับ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ กำลังสดชื่นครับต้นไม้ถูก ฝนน้ำฝนดี โอ้ยงาม ผู้เฮ็ดก็ดีใจนะครับผมเห็นมันเกิดมันใหญ่มันงามเครื่องสีขึ้นมาพี่น้อง นึกว่าสิตายแล้งแล้วนะครับน้ำดอกไม้สีทองนะครับนี่ ต้นบักม่วง ม่วงบักพร้าวผมเนี่ยผมเสียดายหลายพี่ เรียบร้อยไปอีกแล้ว ปลูกไว้เรียบร้อยเลย มันแล้งหลายนะครับ กำลังแทงยอด ถูกแดดกำลังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง อัปเดตเรื่อยๆ มันต้นมันรูปทรงมันงอขึ้นงอลงอยู่ พาชมสวนนะครับ เฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดได้มาแบบนี้นะครับผมก็เฮ็ดได้มาเป็นรูปเป็นร่างจั่งซี้ก็ ใช้เวลานะครับเทิงใช้ทุนนะครับต้องมีทุนพร้อม ต้องมีทุนอย่างคักเลยครับจะเฮ็ดได้จั่งซี้ครับพี่น้อง ไหนจะมาขุดสระไหนจะซื้อพันธุ์ต้นไม้มาปลูก กว่าจะรอดกว่าจะ ประคบประหงมได้ปานนี้นะครับ ขนาดดูแลดีปานใดมันยัง ตายอยู่ก็มีครับตายไปก็หลาย ยอดงามๆครับ เพิ่นได้ถืก ฝนใหม่เพิ่นก็สิชื่นสิสดชื่นขึ้นนะครับ บักขามป้อมผม ขามป้อมหน่วยใหญ่นี่ หลายต้นนะครับห้าหกต้นอยู่นี่ รอดแล้วนะครับนี่ ปลูกแต่ เริ่มแรกๆนำกันเลยนะครับ ปลูกเริ่มเริ่มแรกๆนำกัน เริ่มแรกแต่ตอนขุดสระขึ้นมาก็เริ่มแรกอะมีบักม่วงกับขามป้อมนี่แหละครับ ตัวนะใหญ่ขึ้น สะเดาก็กำลังใหญ่ขึ้นนะครับสะเดามีอยู่สองต้นนี้ก็ เพียงพอแล้วนะครับสะเดา ปลาขึ้น ปลานี่ก็หลายนะครับปลาในนี่ ปลาธรรมชาติเลยนะครับคอปลาดุกบ้านเฮานี่ครับ ชมสวน เบิ่งฝั่งใดบ่เฮ็ดก็เป็นจั่งซี้เพิ่นบ่เฮ็ดนะครับเพิ่นบ่เฮ็ดก็น้ำท่วมอยู่จั่งซี้ครับ รู้เพิ่นเฮ็ดนาได้บ่บุนี่ เดี๋ยวมาเคลียร์หญ้าเคลียร์หยังอยู่ครับให้มันยาวขึ้นกว่านี้ผมจะมาเคลียร์หญ้าออกอยู่นะครับ อืมครับ เกษตรผสมผสานบ้านสวนนะครับ บั้นปลายชีวิตวัยเกษียณที่มาอยู่บ้านสวนนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดไว้เตรียมเกษียณนะครับ ตอนนี้ก็ ไปไปมาๆเฮ็ดงานประจำอยู่คือกันนะครับ วางแผนทันได้ลาออกนะครับวางแผนจะลาออกอยู่นะครับผม กลับมาก็มานอนมาอยู่อาศัยอยู่พี่นะครับ ตอนนี้ก็พอมาอยู่ให้พอมานอนอยู่พี่นะครับผมก็ มานะครับช่วงนี้นะผมบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็มานอนนำกันนะครับ นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงกำลังงาม เฮ็ดเกษตรผสมผสานครับในพื้นที่หนึ่งไร่ครับพี่น้อง บ่รวมกับตัวบ้านนะครับหนึ่งไร่นี่นะครับ ถ้ารวมตัวบ้านนี่เกือบสองไร่นะครับที่พื้นที่ที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับผมเฮ็ดเกษตรอยู่นี่เกือบสองไร่เลยนะครับ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินครับตอนเกษียณ ตอนเราออกจากงานบ่มีงานเฮ็ดแล้วเรามาอยู่ ปลูกต้นไม้ปลูกหยังไว้ถ้ากินไว้ถ้าหยังในสวนเรานะครับ ให้มันได้ซื้อน้อยที่สุดนะครับผม บ่ต้องเฮ็ดงานประจำนำนะครับ เพื่อที่จะหาเงินมาจุนเจือในสวนนี่ครับซื้อพันธุ์ไม้ต้นไม้ มาหันมาเฮ็ดหาเงินมาสร้างบ้านนะครับ ก็ได้บ้านเป็นหลังนะครับพี่น้อง ต่อไปก็ปลูกต้นไม้พันธุ์ไม้หลายๆครับต่อไปมันเต็มสวนให้มันอุดมสมบูรณ์ที่สุดในสวนนี้นะครับ อยากหน้าผมข้างล่างผมปลูกไว้หลายๆก็ ตายเกือบเบิดเลยนะครับมันแล้งแรง ขนาดมาดูแลยังเอาบ่อยู่นะครับ ไผ่กิมซุงผมนะครับ มีอยู่เจ็ดต้นนะครับเจ็ดกอพี่น้องเจ็ดกอเลี้ยงอยู่นี่นะครับไผ่กิมซุง ใกล้ได้กินแล้วครับกิมซุงนี่ที่ได้กินก้อนหมู่เลย ปลูกแต่เพิ่นเอาดินขึ้นมาแรกๆเลยนะครับนี่แล้งๆยัง ปลูกได้นะครับ ดีใจหลายพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องบ้านสวน Channel นะครับผม กับช่องการเฮ็ดเกษตรนะครับ ของสวนผมเองนะครับตอนนี้ท่านมีรายได้เลยนะครับรายได้อยู่ในสวนท่านไม่มีหยังนะครับ ท่านไม่มีหยังเลย ตอนนี้เราต้องไปหารายได้ข้างนอกก่อนหาเฮ็ดงานนะครับ หาเฮ็ดงานรายวัน รายเดือนนะครับเพื่อมาจุนเจือ ครอบครัวไปก่อนครับ เฮ็ดพอมักครับเฮ็ดพอมักเฮ็ดเกษตรพอมักอีหลีครับ มักก็เลยเฮ็ดไว้นะครับผมเฮ็ดไว้ตอนเกษียณ เบิ่งเขาเติบโตไปเรื่อยนะครับ ต้นใดตายก็หามาปลูกใหม่ไปนะครับ มันจะปลูกให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง อนาคตข้างหน้ามันต้องเต็ม เต็มสวนนี่แบบสมบูรณ์งามนะครับ วางแผนไว้ สำหรับมื้อนี้นะครับช่องบ้านสวน Channel ที่ลาไปเพียงส่ำนี้นะครับผม เฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมเบิ่งจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ลาไปแค่เพียงส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ